ทุกที่มีวัฒนธรรมท้องถิ่นของตัวเองครับ และอะไรจะเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นแถวบ้านผมไปมากกว่าการแว้นครับ และนี่คือเกมจำลองการใช้ชีวิตในแถวบ้านผมครับ เราเล่นนะเตง ไปครับพวกคุณ เสียตังค์แต่งรถดีกว่าเสียอนาคตให้กับการติดยาครับ Fuck off เฮ้ยตำรวจนี่ตำรวจได้ทำหน้าที่แล้วลงไปอะไรอย่ามายุ่งไปต่อด่าน2 let's go ผมชอบจริงๆครับนี่ เอ้ยอะไรแล้วแสดงให้มันดูหน่อยครับถึงผมจะบิด2ล้อเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผมจนแต่ผมทนกับสิ่งที่ผมรักต่างหากล่ะสวัสดีครับพวกคุณ เฮ้ยพวกคุณน่ะไอ้นี่อย่ามายุ่งดิไม่ ด่านต่อไปเราต้องทำได้ไม่ต้องห่วงครับผมยังเล่นผมยังสู้ต่อไปครับเพราะแว้นเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่แบบเงินเป็นล้านก็หาไม่ได้ ไอ้เหี้ย คำคมเด็กแว้น มาขอขยับเข้าไปขอขยับเอาไป Hell yeah ผมชอบจริงๆเลยเนี่ย เอาไปอีกลูก โอ้ เอาไป เรียบร้อย explosion my favorite โอ้ยไอ้เหี้ยรถสีส้มไอ้สัตว์ เฮ้ย ไอ้เหี้ยรถสีส้มอีกไอ้สัตว์ตามพวกแกแล้ว โอ้โหรถอะไรของมึงเนี่ยฮะรถอะไรโอ้ยไอ้เหี้ยรถสีส้ม โอ้โหโหดเหี้ยมอำมหิตผมขอบอกเลยครับว่าณจุดๆนี้เกมนี้เป็นเกมที่มันมาก พี่เสื้อแดง เอ้ย เก่งเหรอเอ้ยสวย ตำรวจใจเย็นตำรวจไอ้สัตว์โอ้ยภารกิจล้มเหลวที่ของคุณพ่ายแพ้ไม่ต้องห่วงครับพวกคุณรอยแผลเป็นมันก็แค่ลายเซ็นจากทางหลวงครับนี่ ตำรวจอย่า คุณตำรวจไอ้ที่หนึ่งอะที่หนึ่งอะ เอ้ย เอ้ยเอ้ย fuck off ตำรวจอย่ามายุ่งครับผม อะไรเล่า อะไรเล่าอะไรเล่าโอ้ย เรียบร้อยครับที่หนึ่งไม่มีอะไรหยุดยั้งโว้โว้โว้ ไอ้ซ่าเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วครับเราที่หนึ่งเพราะว่าเราฆ่าตำแหน่งอื่นหมดแล้ว สวยงามจริงๆ การประสบความสำเร็จนะครับไม่ใช่วันรับปริญญาแต่เป็นวันที่คุณมีปัญญาเลี้ยงพ่อแม่ต่างหากครับ Fuck off อ้าวพุ่งไปเลยไนโตร ความเร็วมากกว่าคนอื่นถึง3เท่าถึงแล้ว มาครับไปกันต่อ ถึงโรงเรียนจะมีครูแต่ในอู่เนี่ยมีช่างนะครับทุกคนจำเอาไว้โอ้ hell yeah อย่ามา มาดา เอ้ย เอ้ยเฮ้ยผมได้อาวุธบางอย่างมาว่ะ ไอ้เหี้ยดีแล้วอาวุธ เฮลเย่เหลือแกแล้วไอ้ที่หนึ่งแค่แกเท่านั้นที่ยอมไม่ได้ เรียบร้อยสวยงามไม่เป็นไรคุณตำรวจไม่เป็นไร ยินดีเสมอครับพี่เอาพี่อย่าทำผมพี่ สวยงามไปต่อเอาล่ะ Eat my gun you bitch เสียเงินเป็นแสนแต่งรถได้รับประกันว่าจะได้รถขี่ครับแต่ว่าเสียเงินเป็นแสนได้แค่กระดาษแผ่นเดียวเนี่ยมัน วิธีได้ที่แรกๆครับทำให้ไม่มีที่หลังๆครับผมชอบมากเลยครับขับมอเตอร์ไซค์แล้วใช้ลูกซองไปแล้วจะมาถึงจุดต่อไปแล้วคาบอสว่ะบอสไฟบอสเหรอ อู้ เก่งเหรอเก่งเหรอ เฮ้ยเฮ้ยตกไอ้สัส
It's time to stop!
สวัสดีครับ ขออนุญาตเฮ้ย Chemical Zone และอะไรเนี่ยทำไมรถตกมาจากท้องฟ้าวะ <laughs> อะไรวะครับทำไมมีรถตกมาจากฟ้าเฮีย apocalypse เคยเห็นแต่หมวกกันน็อกตกมาจากฟ้าเคยดูหมานครกันไหมครับ เนี่ยครับใครจะไปเข้าใจครับผมบิดจนหมดปลอกเธอก็บอกว่าผมเป็นโจร500สวัสดีครับขอกระนาบข้างหน่อยครับหลบไป อู้ สวัสดีครับสวัสดีครับเอาระเบิดไป เอ้ย อู้ชะลอให้เขาหน่อย กินลูกซอง <laughs> เย้ไปที่ซิกมาแล้ว แก๊งซิกมาโอ้โหนี่มันอะไรเนี่ยมึงขับบนยอดตึกกันอย่างนี้เลยเหรอ แค่จะเอาตัวรอดยังยากเลย <laughs> ใจฆ่ากันโอ้ นี่เหมือนแถวบ้านผมเลยครับแถวบ้านผมธนบุรีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับเรื่องใช้ชีวิตปกติธนบุรีก็จะประมาณเนี่ยครับผมจำได้เวลาผม ขับมอไซค์ขึ้นดาดฟ้าตึกไอสัตว์โอ้ย อ้าวด่านต่อไป โอเคไม่ใช่ยอดตึกแล้ว ไม่รู้หรอกว่า คุณไม่รู้หรอกว่าใครตามคุณอยู่ โอ้ พวกคุณรู้ไหมครับรักสองล้อนะไม่ขอสองรักหรอกนะครับที่เซฟ เอาไปครับเอาไปด้วยครับ ถึงความรักพี่จะสุดทนนะครับแต่บนถนนพี่นะสุดตีนไปแล้ว โอ้มา จะดูถูกผมไม่ว่าหรอกนะอย่าเบิ้ลใส่หน้าผมไม่ชอบ ไปเร็ว สอง อุ้ยฟันกันเองอยากสบายให้ไปขึ้นรถทัวร์ครับอยากใจเต้นรัวๆให้มาขึ้นมอไซค์ เอ้ย
Just try to stay alive.
โอ้ฟักตำรวจไล่พี่ตำรวจครับอย่าทำผมผมเป็นแค่เด็กแว้นที่ไร้แฟนมีสองแขนไว้บิดแต่ไม่เคยคิดทำลายชาติ อ๋อตำรวจ รอดแล้วโว้ย มา คิดว่าซ่ามากเหรอครับชอบบิดชอบซิ่งไม่เคยสองใจสายเปย์หลบไปสายหมอบจะเดิน Where you going my friend Where you going Hey เรียบร้อย
Through those reefers was almost scary.
เดทลูกซองว่ะ
They stockpile all sorts of high-tech gear.
โอ้โหเกียร์ไฮเทคอย่างนั้นเหรอ เกียร์ไฮเทคแหละอย่างนั้นเหรอครับ ทนลูกปืนหรือเปล่าล่ะฮะทนลูกปืนไหมก็ไม่เห็นไหม ค่ะแซง วู้ที่หนึ่งเราต้องเดินทางกันต่อครับเพราะว่าถนนแต่ละสายเนี่ยมีจุดหมายไม่เหมือนกัน มา มีรถไว้ขับไม่ได้ทำไว้คุยแต่ลุยก็ลุยไม่ต้องคุยเสียเวลาถ้าคุณถามว่าผมไปหาโค้ดพวกนี้มาจากไหนก็ Google ครับ <laughs> ขออนุญาตเดินผ่านครับ วาย นี่ก็ยิงกูจังเลย โอ้ย โอ้ยกูยอมเลย